มาเลย
ต้ม
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมเด็กชายธนกิจ อุ่นกันทา
กระผมเด็กชายวิรพล วิไทยสงฆ์
กระผมเด็กชายพลเรือนคำ
ดิฉันเด็กหญิงบัณฑิตา ศรีภูมิ
กระผมเด็กชายวรเพชรนำไพ
พวกเรามาจากโรงเรียนเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม ขอเสนอเพลงคุณธรรมตามรอยพ่อของวงคาราบาว
บทเพลงนี้ผู้แต่งน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรสู่การปฏิบัติการในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
นอกจากนี้ผู้แต่งยังมีคุณธรรมพื้นฐาน สี่ในแปดประการของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนี้ หนึ่ง ความสามัคคี
สองความมีน้ำใจ
สามความมีวินัย
สี่ความขยัน
ขอเชิญคณะกรรมการ
รับชมและรับฟังบทเพลงคุณธรรมตามรอยพ่อ ณ บัดนี้
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ รักน้ำใจเพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียง ให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อคุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขก ยและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อคุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียง ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้ แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข พวกเราชาวเวียงเชียงรุ้งวิทยาคม ขอขอบคุณครับ